ทุกท่านฮะ ผมเองอยากจะบอกว่าเป็นคนที่รักครอบครัวมากๆก็จะเป็นภรรยาก็ดี ลูกก็ดี ผมยอมทำงานอย่างเหนื่อยอย่างหนักเพื่อให้ครอบครัวสบายครับ
ครอบครัวที่ไหน
ครอบครัวที่นี่แหละครับ ครอบครัวของผมนี่แหละ ซึ่งมีครอบครัวเดียวนะภรรยาเดียวแล้วก็มีลูกสองคน ผมก็เลยด้วยน้ำพักน้ำแรงครับกำเงินแล้วก็ไปซื้อรถนะฮะซื้อคันหนึ่งซื้อคันหนึ่งซื้อแม่งสองคันเลยนะครับเมียขับ
ทำไมมีอารมณ์อ่ะ
ฮะ
ทำไมมีอารมณ์อ่ะ
ไม่ได้มีอารมณ์คืออยากจะบอกความรู้สึกในใจ เมียขับคันหนึ่งลูกขับคันหนึ่ง
เฮ้ยลูกขับได้แล้วเหรอ
เมียขับคันนี้
เออ
ส่วนลูกเป็ดน้ำขับปาวานั่งข้างๆพอแม่ขับไปลูกขับตามเป็ดน้ำแปดขวบ
อ๋อเหรอ เออ
คนเล็กไอ้ปาวานห้าขวบ
โอ้โห
ไปกันคันหนึ่งแม่ขับอีกคันหนึ่ง
เฮ้ยสุดยอด
ขับพ่วงกันไป
เฮ้ยสุดยอดเลยอ่ะ
แต่คราวนี้ผมอยากจะบอกว่าพอมันมีรถแล้วเนี่ยนะครับสำคัญก็คือผมต้องติดฟิล์มไงติดฟิล์มกันรอยทั้งภายนอกภายในทำยังไงดีล่ะครับ
ใช้ของอะไรเนี่ยใช้ของอะไรอ่ะ
ผมบอกคุณเลยตะโกนดังๆเลย ดูลาสกรีน
เฮ้ย
ดูลาสกรีนเขาจัดการให้อย่างไรไปดูกันครับ ทุกคนครับอยากจะบอกว่าตอนนี้รถเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะน้องเป็ดน้ำแล้วก็น้องปลาวาฬนะฮะผมนำรถเนี่ยมาติดฟิล์มกันรอยทั้งภายนอกแล้วก็ภายในที่นี่ฮะดูราสกรีนเย้และตอนนี้ผมอยู่กับน้องพลอยฮะเจ้าของดูราสกรีนนั่นเองครับสวัสดีครับน้องพลอย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่ป๋อง
ขอบคุณมากนะอุ้ยดูแลดีดีจังเลยฮะ
ยินดี ยินดีมากๆเลยค่ะที่ได้ดูแลรถของพี่ป๋อง
อธิบายมาหน่อยสิว่าฟิล์มกันรอยที่ว่าเนี่ยถ้าว่าทั้งกันภายนอกทั้งกันภายในเนี่ย
ค่ะ
รายละเอียด detail เป็นยังไงอะครับ
ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราเข้ามาคุยกันข้างในไหมคะ
มาได้เลย
เชิญเลยค่ะ
น้องพลอยฮะอธิบายให้บอกรับทราบหน่อยนะครับว่าฟิล์มที่ติดเนี่ยเป็นฟิล์มอะไรยังไงพี่ไม่ค่อยรู้เรื่องเลย
ได้เลยค่ะ ได้เลยค่ะ ก็คือฟิล์มที่ทางดูราสกรีนเลือกใช้นะคะ เราจะใช้ฟิล์มเกรดเฉพาะ ที พี ยู เท่านั้น
ครับ
จะไม่มีการใช้ฟิล์มเกรดรอง หรือว่าเกรดผสมอย่างพวก เอ่อ พี วี ซีที
อือฮึ
พีเอช หรือว่า พี ยู เลย
ครับ
แล้วก็ฟิล์ม ที พี ยู ที่เราใช้เราใช้เฉพาะฟิล์ม ที พี ยู เกรดสูงสุด นั่นก็คือจะเป็นชนิด
อืม
aliphatic polycaprolactone
ครับ
มันจะเป็น ที พี ยู ที่ตอนนี้เกรด top ที่สุด มีคุณสมบัติดีที่สุด
อืม
ดีที่สุดในเทคโนโลยีปัจจุบันนี้
ขยายความคำว่าดีที่สุดให้รับทราบหน่อยว่ามันดีขนาดไหนทำไมถึงต้องมาติดที่ดูลาสกรีน
ได้ค่ะ ได้เลยค่ะ ก็คือฟิล์ม ที พี ยู รุ่นนี้ที่เราใช้อยู่นะคะ เขาจะมีชั้นฟิล์มที่มีอนุภาคที่ละเอียดแน่นมาก
ครับ
ก็จะทำให้ตัวฟิล์มเนี่ยมีความยืดหยุ่นสูงกว่าที
อ๋อ
พี ยู ปกติสาม ร้อยถึงสี่ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
ค่ะ ด้วยความยืดหยุ่นที่สูงเนี่ยเขาจะสามารถ absorb แรงกระแทกจากภายนอกได้ดีมาก
อ๋อ
อย่างเช่นเวลาที่ป๋องขับรถออกต่างจังหวัดนะคะ หรือว่าขับตามหลังรถบรรทุก
จ้ะ
มันจะมีเม็ดหินสะเก็ดหินกระเด็นขึ้นมาโดน
อืม ใช่
ตัวถังใช่ไหมคะ
เออ
ตัวเนี้ยเนื้อฟิล์มเขาจะมีความยืดหยุ่นแล้วก็รองรับแรงกระแทกตรงนั้น จะทำให้ริ้วรอยต่างๆเนี่ยจะไม่ลงไปถึงชั้นสี
อ๋อ ครับ อืม
ค่ะ แล้วก็ข้อดีอีกอย่างด้วยความที่อนุภาคฟิล์มเขาละเอียดแน่นเนี่ยคราบฝุ่นละอองคราบน้ำสิ่งสกปรกต่างๆเนี่ยก็จะไม่แทรกเข้าไปในชั้นฟิล์ม
ครับ อืม
ก็จะหมดปัญหาเรื่องฟิล์ม fade ฟิล์มเหลือง
ครับ
ทำให้คงสีรถที่ขาวเนี่ยขาวใสได้นานกว่าฟิล์มรุ่นปกติ อย่างฟิล์มรุ่นที่ติดให้พี่ป๋องเนี่ยอายุการใช้งานยาวนานถึง เจ็ดถึงแปด ปีนะคะ
โอ้
แล้วก็เวลาลอกออกเนี่ยจะไม่มีคราบกาว
อื
แล้วก็
ม
ตัวฟิล์มเขายังมีอีก สอง คุณสมบัติก็คือ self healing self healing ก็คือเวลาเกิดรอยขีดข่วนบนเนื้อฟิล์มเนี่ยฟิล์มสามารถคืนรอยได้เอง
จ้ะ คือลอยได้เอง
ใช่ค่ะ
เฮ้ยเหรอ
ฟิล์มรถพี่ป๋องจะเป็นอมตะค่ะ
ว้าว
<laughs> แล้วก็อีกคุณสมบัติหนึ่งก็คือจะมีคุณสมบัติ hydrophobic
คือ
นั่นก็คือเมื่อเวลาโดนน้ำก็จะสะท้อนน้ำรวมถึงบนหลังคาด้วยนะคะ
จ้ะ บนหลังคาด้วย
ใช่ค่ะ
อ๋อ น้องพลอยถ้างั้นพี่ป๋องขออนุญาตให้น้องพลอยลง detail หน่อยนะฮะว่าไอ้ฟิล์มที่ติดเนี่ยมันยังไงนะครับ
ได้ค่ะ ค่ะ ฟิล์มที่ติดรถพี่ป๋องนะคะ จะเป็นรุ่น Dura Supreme จะเป็น
จ้ะ
ที พี ยู เกรดสูงสุดความหนา สองร้อยห้าสิบ ไมครอน
ครับ
ก็คือเป็นรุ่นท็อปของทางร้านเลยค่ะ
อืม
เราจะติดทั้งภายนอกแล้วก็ภายในนะคะ ส่วนภายนอกเนี่ยเราติดทั้งคันในตัวถัง
อ๋อ
รวมถึงจุดเล็กๆน้อยๆค่ะ
ครับ
มือจับประตูเบ้ามือ รวมถึงชั้นบนที่เป็นหลังคาเราก็ติดด้วยจะเป็นรุ่น
ครับ
Duracool จะเป็นฟิล์มกันรอยที่กันร้อนด้วยปกติแล้วฟิล์มกันร้อนเนี่ยยิ่งกันร้อนได้ดีเท่าไหร่มันจะมืดใช่ไหมคะ
สองคันเลย โอ้ ครับ อืม
แต่กันร้อนด้วยแต่ว่ายังคงทัศนียภาพความใส
อ๋อ
ของหลังคากระจกให้ดูวิวได้อย่างสวยๆเลย
อ่ะเราดูภายนอกกันไปเรียบร้อยนะตอนนี้ขออนุญาตดูภายในหน่อย
ได้ค่ะเดี๋ยวก่อนจะเข้าไปภายในขออธิบายตรงนี้ก่อนนะคะ
นะฮะ จ้า อะไรครับ
แม้กระทั่งมือจับนะคะ ส่วนชิ้นเล็กๆที่มาตรงนี้ค่ะ เราก็ตัดขึ้นแบบติดให้ทุกจุดเลย
เหรอ
โดยเฉพาะตรงนี้มันเป็นชิ้นส่วนใหญ่ใช่ไหมคะ บางครั้งเราเดินชน กุญแจรถโดนเป็นรอย
อ๋อ
เราก็ติดกันรอยตรงนี้ให้
ครับ อ่านี่มาดูภายในซิยังไงอธิบายมา
งานภายในนะคะ ก็จะติดตั้งฟิล์มกันรอยทั้งกระจกที่เป็นหน้าจอแล้วก็คอนโซลที่เป็นสี
ครับ
black gloss ทั้งหมดค่ะ
อืม
ส่วนของกระจกหน้าจอนะคะเราติดฟิล์มที่เป็นฟิล์มกระจกแท้
เออ ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะเป็นกระจกนิรภัย
โอ้
เก้า เอช
อืม
ติดแบบสุญญากาศไม่ใช้น้ำค่ะ เพราะว่าส่วนนี้จะเป็นส่วนที่sensitive มีอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ ถ้าเราใช้
จ้ะ
ถ้าเป็นช่างที่ไม่มีประสบการณ์ ใช้น้ำเยอะเนี่ย มันมีโอกาสทำให้
อ
ส่วนอิเล็กทรอนิกส์เสียหายได้
ื ม
ในส่วนของคอนโซลนะคะ ที่เป็น Black Gloss เราก็จะติดด้วยฟิล์ม
จ้ะ
ที พี ยู ค่ะ
อืม
ฟิล์มภายในเราจะขึ้นแบบด้วยคอมพิวเตอร์
ครับ
ตัดเป็น pattern แล้วค่อยมาติดในแต่ละชิ้นส่วน
อืม
จะไม่มีการใช้มีดกรีดข้างในเลยค่ะ
อ๋อ
เพื่อความปลอดภัยสูงสุดของตัวรถของลูกค้าค่ะ
ครับคราวนี้คันนี้เป็ดน้ำกับปลาวาฬนี่เป็ดน้ำปลาวาฬมันแตกต่างกันยังไงฮะ
ฟิล์มกระจกหน้าจอจะเหมือนกัน แต่ว่าฟิล์มในส่วนของคอนโซลเขาเป็นคอนโซลด้าน เราจะใช้ ที พี ยู รุ่น matte ก็คือจะเป็น
อ๋อ
ที พี ยู ด้านเพื่อคงความรู้สึกภายในเป็นแบบเดิมๆ
ครับ อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะ
ขอดูได้ไหมอ้าวไปดูกัน
เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวเชิญดูข้างในเลยค่ะ
ได้เลยครับพี่ขออนุญาตนั่งตรงนี้นะ
เชิญค่ะ
โอเค โอ้โห
คันนี้หน้าจอใหญ่มาก
ใหญ่มาก
เป็นกระจกแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ
ทั้งหมดเลย
ใช่ค่ะทั้งชิ้นเลย ติดติดแบบสุญญากาศไม่ใช้น้ำเช่นเดียวกัน
โอ้ อ๋อ
พี่ป๋องลองทัชดูก็ได้ค่ะ ถึงจะเป็นกระจกแต่ว่าทัชลื่นไม่สะดุด
อ๋อเหรอฮะโอ้นี่ถ้าไม่บอกนี่ไม่รู้เลยว่าติดฟิล์มไหมเนี่ย
ใช่ค่ะ ตัวนี้จะป้องกันแรงกระแทกได้ดีมาก เคยมีลูกค้าที่แขวนพวงมาลัยแขวนสิ่งต่างๆตรงนี้แล้วหล่น
อ๋อ ครับ แล้วมาโดน
ใช่ค่ะหน้าจอ
มันก็จะเป็นรอย
แต่หน้าจอไม่แตก
แต่นี่ไม่เป็นไรเลย
ใช่ค่ะ
อ๋อเพราะมันกันให้อย่างดี
ใช่ค่ะ
อืมมืออาชีพ professional มาก
เป็นกระจกนิรภัย เก้า เอช เลยค่ะ
อืมดีที่สุด
ดีที่สุดของเราตอนนี้
ครับ
แล้วก็ในส่วนของคอนโซลนะคะเขาเป็นคอนโซลด้านถ้าเราติดฟิล์มเงาเนี่ย
อืม จะอ๋อ
มันจะเปลี่ยนความรู้สึกภายใน เราก็คิดแทนลูกค้าด้วย
ไม่ได้ใช่ไหม
เราติดเป็น
เออ
ที พี ยู รุ่น matte ก็จะมีความด้านคือไม่แตกต่างจากเดิม
มันก็จะ match ไปกับรถ
ใช่ค่ะ
เออก็จริงนะเออพอมันได้ก็ก็สวยแบบล้อไปกับรถเลยน่ารักดีฮะ
มันช่วยยืดอายุการใช้งานให้รถเราสวยไปนานๆ
อืม
ไม่เกิดริ้วรอย
ครับ
ไม่เกิดรอยขีดข่วนเวลาเราปิดเราเปิดอย่างเงี้ยค่ะ
อื ม เฉียบ น้องพลอยครับสิ่งที่ผมสนใจก็คือและขั้นตอนการติดตั้งล่ะมันยุ่งยากมันสลับซับซ้อนไหม
ค่ะ ค่อนข้างค่ะ ขั้นตอนการติดตั้งเราจะแบ่งเป็น สาม ส่วนแต่ละส่วนสำคัญหมด
อืม ครับ
นะคะ ส่วนแรกก็คือ pre-installation จะเป็นการเตรียมผิวรถก่อนติดตั้ง ถึงเราจะใช้ฟิล์มเกรดดีแค่ไหน
อ๋อ
แต่เตรียมผิวรถไม่ดีติดออกมาก็ไม่สวย
อืม
ในการเตรียมผิวรถเนี่ยเราจะมีการล้างทำความสะอาด
ครับ
ลูบดินน้ำมัน เพื่อเอาสิ่งสกปรกที่ติดแน่นออก
โอ้
ขัดด้วยเครื่องขัด ขัดลบรอย
อืม
แล้วก็เคลือบแก้วเซรามิกรอบคันให้ลูกค้าก่อน
จ้ะ
แล้วก็จะทิ้งเอาไว้ สิบสอง ชั่วโมงเพื่อให้เคลือบแก้วเซตตัวก่อนที่จะติดตั้งฟิล์ม
อ๋อครับ
ค่ะ
อันนี้คือขั้นตอนที่หนึ่ง
ใช่ค่ะ
ขั้นตอนที่สอง
ขั้นตอนที่สองก็คือขั้นตอนของการติดตั้ง เราใช้ช่างที่มีประสบการณ์มากกว่า สิบ ปี
อืม
อย่างที่บอกไปว่าชิ้นส่วนรายละเอียดมันค่อนข้างเยอะ
ครับ
ช่างที่มีประสบการณ์จะสามารถเก็บรอยเก็บ
อืม
ขอบ เก็บมุมต่างๆได้ดี ไม่เป็นเม็ด ไม่มีรอยสะดุด
แสดงว่าช่างต้องมีฝีมือ
ใช่ค่ะ
มีประสบการณ์
ใช่ค่ะ เป็นช่างที่อยู่กับเราตั้งแต่เปิดร้านมา
เออ
สิบ ปี
แล้วข้อที่สามนะครับน้องพลอย
ข้อที่สามก็คือการดูแลหลังการติดตั้งค่ะ หลังจากติดตั้งแล้วเราจะมีระยะเวลาทิ้งให้ฟิล์มเซ็ตตัว
อืม ครับ
นะคะ สิบสอง ชั่วโมง แล้วก็เก็บรายละเอียด
อื
ให้ลูกค้าก่อนที่จะส่งมอบ
ม ครับ
ค่ะ
อ่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยอย่างคันเนี้ยทั้งน้องเป็ดน้าปลาวาฬทั้งสองคันหรือพี่ป๋องเนี่ยนะฮะต้องทิ้งไว้ที่ดูราสกรีนเนี่ยกี่วันครับ
จริงๆทิ้งไว้กับยิ่งนานที่สุดยิ่งดีค่ะ
อ๋อเหรอ
แต่ก็เข้าใจว่าลูกค้าอยากใช้รถ
เออ
ขั้นต่ำเนี่ยอยากจะได้สัก สี่ถึงห้า วัน อย่าง
สี่ห้าวันนี่กำลังดีแต่ว่าถ้านานกว่านี้ก็ยิ่งดี
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เพราะเราจะได้เก็บรายละเอียดให้ได้มากยิ่งขึ้น
อืม ครับ
แล้วก็หลังจากติดตั้งแล้วหนึ่งอาทิตย์เราไม่ทิ้งลูกค้าค่ะ เราให้ลูกค้ากลับมา เราจะมาเช็ครายละเอียดงานให้อีกรอบหนึ่ง
อืม ครับ
แล้วก็เก็บรายละเอียดให้ลูกค้า หลังจากนั้นอีกทุกๆหกเดือนก็จะให้ลูกค้าเข้ามา เราจะทำ
อืม
coating บนเนื้อฟิล์ม
ครับ
ให้ฟิล์มอายุการใช้งานเนี่ยเขายาวนานยิ่งขึ้นดูแลไปยาวๆสองปี
เออ ถามหน่อยสิว่าดูราสกรีนเนี่ยจุดเริ่มต้นเนี่ยทำไมถึงมาทำดูราสกรีนล่ะครับ
อ๋อค่ะ จริงๆเราดำเนินธุรกิจนี้มา สิบ ปีแล้วนะคะ
ครับ
ณ ตอนนั้นเนี่ยในตลาดยังไม่มีฟิล์มกันรอย
อ๋อ
เทคโนโลยีที่ดีที่สุดในการดูแลรถก็คือเคลือบแก้ว
ครับ
ภายในรถยนต์ก็ยังไม่มีหน้าจอทัชสกรีนสมัยก่อนทุกอย่างเป็นปุ่มบิดจำได้ไหมคะ
ใช่ เออ
ตอนนั้นเนี่ยเราเราออกรถที่เป็นหน้าจอทัชสกรีน แล้วเราก็รู้สึกว่าไม่อยากให้หน้าจอเป็นรอยอ่ะ
อืม
เราซื้อมือถือเครื่องเราเป็นหมื่น เรายังติดกันรอยหลักร้อยหลักพัน
เออเอ
แล้วเรารถเราเราซื้อราคาเป็นแสนเป็นล้านทำไมเราถึงไม่ปกป้องมัน
อ ใช่ใช่ เออ
ทางเราก็เลยพัฒนาฟิล์มที่เป็นฟิล์มหน้าจอก่อนค่ะ
ครับ
เราก็เลยได้ชื่อว่าดูราสกรีน
อ๋อ
เป็นหน้าจอที่ทนทาน อันนั้นคือต้นกำเนิดของแบรนด์เรานะคะ
เออ
แล้วก็อีกข้อได้เปรียบของเราก็คือพลอยจบวิศวกรรมคอมพิวเตอร์
อ้าว
ก็จะมีความรู้เกี่ยวกับซอฟต์แวร์ แล้วก็การขึ้นแบบ pattern ฟิล์มอย่างเงี้ยค่ะ
อื
เราก็สามารถออกแบบฟิล์มภายในขึ้นมาได้
ม ครับ
จากหน้าจอเราก็พัฒนาเป็นฟิล์มกันรอยภายในคอนโซลทุกส่วน
อืม
เรามาถึงฟิล์มภายนอก
อืม
wrap สีรถ ฟิล์มกรองแสง บ้านอาคาร คอนโด
โอ้โห
รวมถึงมีลูกค้ามาให้เราติดฟิล์มกันรอย กีตาร์เครื่องเสียง
เฮ้ย
กระเป๋าเดินทาง
เหรอ
เฟอร์นิเจอร์ top หินอ่อนนะคะ ชุดครัวที่เป็นหินอ่อนพี่ป๋องใช้ไหมคะ
ทุกสิ่งอย่าง
ทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกนี้ดูราสกรีนติดกันรอยได้หมดค่ะ
โอ้โห
ขอแอบกระซิบพี่ป๋องนิดนึงค่ะ
จ้ะ
เดี๋ยวพลอยจะมีเปิดตัวสินค้าใหม่ เป็นผลิตภัณฑ์ฟิล์มกรองแสงที่เราพัฒนาทดลองกันมา สองถึงสาม ปีแล้ว
โอ
ชื่อว่าแบรนด์ดูราเทคค่ะ
้ ดูราเทค
ใช่ค่ะ เป็นฟิล์มกรองแสงที่สามารถกันความร้อนค่า ไอ อาร์ ได้ถึง เก้าสิบถึงเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
โอ้โห
เป็นค่ากันความร้อนที่ดีที่สุดในตลาดตอนนี้
นี่คือพัฒนาขึ้นไปอีก
ใช่ค่ะ จะเปิดตัวเร็วๆนี้ค่ะ
เสร็จเมื่อไหร่บอกเลยนะฮะหรือบอกจะเอารถนี่นะฮะมาติดเป็นคันแรกเลยนะเอ้ย
ได้เลยค่ะ ยินดีเลยค่ะ อยากให้พี่ป๋องติดเป็นคนแรกด้วยค่ะ
ได้ครับจะตามมาอุดหนุนเลยครับ
ค่ะ
คราวนี้หลังจากที่คลิปนี้ออกไปแล้วเนี่ยเกิดสมมติว่าหลายๆคนเห็นแล้วว่าเอ้ยรถพี่ป๋องเนี่ยสวยแบบนี้อยากจะมาติดตั้งบ้างเนี่ยทำยังไงครับ
ค่ะ ยินดีมากๆเลยค่ะ สามารถติดต่อมาที่ทางร้านด้วยช่องทางด้านล่างนี้เลยค่ะ